เขา
จ้าพักกันมาจับดอกกระเจียวเด้อจ้ามือนี้ แต่ว่าดอกกระเจียวเท่าแล้วอ่ะ เดี๋ยวซ้ำนี่เราพอดีค่อยหวาน
ก็ดีเลย
อืม ไปที่ปรุง เอ๊ะเดี๋ยว พอดีอันลอกอันนั้นมันออกกาบมันออกแล้วก็ลวกได้แซ่บๆเลย ก็ปนเนาะ
อืม มีปนบ่บ่ แต่แก้วตัวเออ
ปน ปนอันนั้นไว้ปนอันนั้น
บ่ละลวกมืดแล้วก็แก้ว
ปนแช่ ปนแช่ตู้เย็น อยากบานละ
ยา
เห็นไหมรถ
งัดหัวเพิ่น
พอดีเลย
งัดหัวเพิ่น
ย่างกายไปมันก็มาเขามาเห็น
มัน โอ้ โอ้ยงามงาม สวยจ้ะ
พอดีเลย ได้ลวกอยู่ดอก เอาละ
ก็ได้แก่
อืม
กินดอกมันดอกฟ้า
เลี่ยนนั่นนะ มันเท่ากับเลี่ยนนั่น ถ้ากันมุดป้าปานว่าหา สัตว์อันใหญ่ผมได้พี่น้องเก็บดอกกระเจียวจ้ะ
ไปหาในป่าเนาะ หมกปงเลย ไม่หกหกก่อน
ดอกงามดอกนี้สวย
บ้าน
ทั้งอื่นเขาเจ้าฝนตกดีมันก็เลยออกไว้ ถ้าเฮานี่ฝนบ่ค่อยดีจ้ะฝนหัวแต่มาสองเทื่อ เขาเจ้าว่าสิมาวันที่ยี่สิบหกมื้อนี้กับวันที่ยี่สิบห้า สิออกบ่
แรงสีงามๆเนาะ
อืม
บ่เกิด
เอาเลย ดอกอันหุ่นดีเลยดอกนี้ ขาเหี่ยวเหี่ยว <laughs> ขาเหี่ยวเหี่ยวคือผู้สับเนี่ย
เอาแน่โอ้ย
ดอกเป็นเหี่ยวเหี่ยว โอ้เห็นไปเห็นมาเอาไปเอามาก็สิได้ซุปโอ้สิได้ซุปสิได้ลวกอยู่ตรงนี้
ลวกด้วย
อืม
ดีขึ้น
พอดีเลยนี่
โอ้ยงามเลย
แต่ว่า เดี่ยวดีละค่ะ <laughs> ค่ะ
ดอกนี้สวยละ
เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน ดอกนี้ก็ช่วย พี่ดอกนึงนั่งละพี่ เอาพี่ก่อน เป็นกำลังเป็นซบเป็ด ซบเป็ดหันซบปลารสเสร็จดอก
เฮ็ดไปรถเฮ็ดไปรถ
ซบเป็ด
มันจะดอกไงดอกปุของเฮาเด้เนาะ
อืม
ก็ดิน
ฝนบ่ดี
ก็ดินชุ่มบ่ได้
ซุ่มอยู่
มันก็สิทยอยออก
ก็ออกซ้ำนี่ละ
มันสิทยอยออก
มันเริ่มออกแล้วนี่
ทยอยออก
สวยๆลวกหอมดีนี่ ได้กินหลายพร้อม
ยำเลยว่าบูมองเงาเพิ่น กินแต่ปลายดอกแล้วทั้งซุ่ม ดอกใหญ่หน่อยจอยๆเนาะ
อืมปีกายเขามามันแต่อ้วนๆได้ปีกาย
บ่ซุ่ม แม่น มันบ่ซุ่ม
ดินซุ่มดีอยู่ อันทั้งนาผุนดอกนึงเห็นปะ
เออ
ซื้อกันดีปะ การเมืองอึดอยาก บ่คือสมัยตะกี้เนาะตะกี้โอ้ยหลายหลาย
บ้านอึดเมืองยากบ้านอึด อันนี้สิแม่นบ่นี่
สองแม่น หัวตะปง
แม่นเพิ่นอยู่บ่
แม่นน่ะเป็นกล่อง
โอ้มันแน่นอน
โอเค
โอ้ยอยากได้แต่จังซี่เนาะตุ๊ปุ๊ตุ๊ปุ๊
ดอกนั่นบานละ
ดอกมันบ่มันเขาแห้งแล้วบ่บ่แม่นแมงพร้อม
จับไหนมาเบิ่งดู ยายอันทาน
โอ้ เพิ่นแก่แล้วเพิ่นแก่แล้ว
บ่ กล้าแก่อยู่
เพิ่นเป็นสี
แม่น
เพราะว่าเพิ่นตุปุอยู่น่ะ
มันอันนั้นมันอันมันหัวจะขึ้นเด้
เออน่ะ
อืมแล้วเขากระท้องขึ้นป่อง
เออ
นั่นเด้
โอ้แม่นเพิ่นอยู่นี่
นี่เอ้ยปอกกิน
ยำกินหมด
หมดเลยแล้ว
มาดอกนั้นมันเฒ่าเนาะ
อืม
แม่นบ่ฮู้ดอกเดียวกันบ่ที่เฮาเบิ่ง
แม่
ดอกเดียวกันเนาะ
ดินแกน
อันนี้ดินแกนเด้อนี่เด้อบ่ได้อืม แกนก็ยังได้หากเพิ่นอยู่ดอกล่ะ
<laughs> แกนเพิ่นยังไปเอาหาเขามาอยู่
เออหาหากเอาอยู่
ว่าได้หัวดอกเอาแต่หา เออมันขึ้นใหม่เนาะ
อืม
ซ้ำนั่นละกินได้หมด
สวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้ย อะไรนั่งอีกประจำ ไปกำนึงละ เด้มันก็พอเอาอยู่
อืมเอาอยู่
บ้านเอ็ดเมืองอยากก็เอาซ้ำนี่ละ
อ่ะใครอยู่ดอก จำก็ที่
อืม โอ้ย
เห็นบ่
สองเลย
เอาเดียวกัน เสียมหักซะ
เชื่อมหน่อยเด้
เสียมหน่อยลาย ให้พี่ไปด้วยไหม อยากจะไปนะให้พี่ไป
เอาเลยสวยๆ ขุดไปขุดมากอะที่ได้ ไปลวก ใส่ป่นนี่ดีต่อละพี่น้องเอ้ย เลย ดินซุ่ม
มันดินซุ่มมันให้หน้าเห็นบ่
ซุ่มดีเป็นตะออก
มันให้หน้ามันออกดี ก็แสบก็แสบ ก็แสบก็แสบอ้าวงามในดินทราย
โอ้ยดอกดอกปุดอกปุดอกปะดีได้
ดอก เอ้ยน้ำกันแท้คุณน่ะ โอ้ยมันดินลมพร้อมเนาะ
อืม โอ้
คุณน่ะมันแดง
ย น้องเอ้ยโอ้ย
คุณน่ะโอ้ยงามเลย
งามไรงามไรงามไร งามไร
ไปจังสีเด้ คุณน่ะ โอ้ยสวยสวย
จ้ะ นอนในดิน ดอกกระเจียวนอนในดิน
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
หน่อยเนาะ
เอ้ยได้ซุปโอ้ได้ซุปแล้วเด้อได้ ลวกแล้ว
ได้ ที่เป็นเงามันเลยนะ
อืม
เดินถึงกลางเลย
ดอกนี้ก็สวย อืมโอ้ใช่ หาไปเรื่อยๆก็สิได้ หลายเติบเลย มันก็เริ่มออก ฝนทั้งเฮาบ่ดีพอทั้งอื่น ทั้งอื่นเขาเจ้ามีผู้ อุดมสมบูรณ์เนาะ ฝนมันก็มาไวก็ทั้งเฮาทั้งเฮามันฝนมันจะมาเทื่อหนึ่งสองเทื่อ เทื่อแรกก็บ่แห้งเทื่อสองค่อยแห้ง น้ำมันเรียกเกาะ เออน้ำมันเรียกเกาะ ฝนมาอีกเทื่อหนึ่งนี่ฮึบเลยแต่นี่มันก็สิออกอยู่ อีกจักสองสามมือนี่ไปนี่ เห็นได้นั่ง
อีเป็นไหน มันดินทรายมันผุเนาะ อีจิอีจิ
ดอกไงดอกสวย ดอกไม้กินได้
ดอกไม้ธรรมชาติ
อืมดอกไม้กินที่กินได้
กินแล้วอยากออกแล้ว
เอ้ยมันจะออกอะไร
อืมอยากออกแล้ว
ว่าจะเห็นติลิ
เออเออ เออผู้ทับก็ได้ อุ้ย ได้อยู่เด้
เฮ้ย
อคุณนะโอ้ยสวยสวย
สวย
ได้อยู่
ถ้ากันบอตามายันบ่ได้พี่น้องก็เลยเอาถุง เอาถุงมาใส่
ลงมา
ผักหวานก็บ่มีหยอดจ้ะ ผักหวานก็ ปรุงประท่านคน
พวกเขาจะล่างไม่ว่าแล้วเขาก็สุดยอดเลย ไปปอกไปไข่ไปกันนะ
อืม
ต้นหนึ่งอันนี้ไหนกันเนาะ มาไปอันไม่ปลากันเนาะ ไม่แบ่งให้ตีเฮ็ดสองสามต้นกระบางเข้าไปเลาะให้ดูป่าบ่ได้ลืมเบิ่งเนาะป่าบางโคนเขาดำไปอยู่เลย
บ่
เออเปิดก็ลืมเบิ่งเนาะป่า
ป้าบ่ขึ้นพอเด้อ
ต้นใหญ่เว้ยสองสามต้นแล้วหั่น ลืมเบิ่ง
ยอดไง
ต้นสูงสามห้องนี่ว่าบางจะเป็นดันไปก้อนนั้นมาถามไปที่เลย ใส่หมดแดงใส่เนี่ย ดอกกระเจียวใส่นะ แกงใส่น้ำกัน
เดี๋ยวคือบอก ไปแวะเก็บต้นในบ้านอีกต้นกลางบ้านอีกกันจ้ะ กลางกลางบ้านไหมของไทยหาของส่วนร่วม
อ๋อไออยู่วัดหนู
<laughs>
ได้แล้วนี่แหละเอาเขามาให้ก็ได้หลายเติบอยู่
อ่านละเล็กละหน่อย ได้กินแรงจ้ะ หากินตาม ฤดู ฤดูกาลของ อาหารป่า มื้อนี้พากันใส่แรงงานหลาย มันห่อนก็สิว่าแรงงานหลาย
นี่คือดิน
โอ้ยสุลุ
อืมนี่คือดิน
เขาหัวจะออกครับ เอากายไปบางหันกายนี่บ่
ไอ้บ่คนเข้าไปค่ะ
บ่
ไปควน กอด
ขาเงาดี
นะ นะ
โอ้ยเขาหัวจะออก
นะ
เออตุปุตุปิ
อืม
มองนี่นะต้นลายต้นเก่าเขาลาย มองนี่
เออขอจับหัวเพิ่น โอ้ย
เอาเขาก็หันผล
ป่ะมันคือหน่อยคือป่ะ
เอาเอาเอาที่อันหัวมันบ่ลึก
เอานี้เนาะ
เอาอันเอาที่มันเอาได้
โอ้เขาเขาบ่ใหญ่เขาบ่ใหญ่
โอ้เขาหัวจะพ้นให้เอาอย่างนี้
นั่น นั่น โอ้ยเนี่ย
อืมอืมพอดีอ่ะมื่อหนาเขาค่อยมา
อืมอันนี้แหละ มันซุ่มมันซุ่ม
<laughs> เออสร้างหากันก็ งานโอ้ยสวย
อืมงามอยู่เด้อ
โอ้ยซ้ำนี่พอดีหวานหวานจ่วยเลย ดึงมันขาดออกเออ
น่ะ โอ้ยสั่นสั่นหนึ่งละ
อืม
โอ้ย
เราไปรวมก็ได้กินหมด
บ่ได้กินเท่าไร แก้วมา
เคลียร์
เออมันกระแดงเรื่อยๆอยู่
ป้านี่
อันอันเป็นอันดอกอันที่เทียมกันนี่เห็นไหม
อืมโอ้ยอีก สักสามมือสี่มือ
โอ้ ยแม่นคำพ้นมาอีกหน่อยนี้เนาะ
โอ้ยว่างสามมือว่างสามมือนี่สอดแล้วนะ
อืม แม่น
เนี่ยดอกอีหยังก่อน
ไอ้ดอกพะพึ่ง
พึ่ง
พะพึ่งปลาผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้น
ก็ยังบ่บานคันผ้าพึ่งบานนี่แสดงว่ากระเจียวบาน
คำบานนี่ แม่น
อืม นี่ดอกง่ายจ้ะ โอ้ยเขาเจ้าก็มาหาคือกันมองนี่
ดอกนี้ดอกนี้ไม่ได้สีดิน
เอาดอกนี้ก็เถอะ ดึงเอาก็ได้ดอกนี่ สองดอก
ก็สีดินจ้ะ
โอ้
อืม
สวย
อืมก็เป็นเฮ็ดพันธุ์มัน
อืม ตัวเก่าเขาเจ้า เด้ มันหลายเนาะหมองนี้เนาะค่ะมันมา ชุ่มนี่บ้านนี่
ซึ่งมันสิมา บานอีกบานที่ใหญ่
แต่ชุ่มสอดหันกันสามสี่มือกับบาน
อืม
สามมือ
นั่นนะนี่บานนี่นะ มันเกิดในดินคักแหน่นะนี่นะ เกิดในดินนะ
เออ มันมันดินแข็งเนาะมันออกมาได้เนาะมัน
มันหมุน
เอาเลยดึงเลย
เยอะมันจะขาด
รถซ้ำได้ก็ได้ อืดอืดขาด
ขาดมันสิขาดป่ะ
ซับทางป่าพี่แม่มันบ่เงาเพิ่นอยู่ทางพี่
มันค่าหักอันเนี้ย หักเพก ค่าหักเพกพันดันหักเพก
อืด
โอ้ผู้น่ะตั้งบักเลิกไหม
อืม อืมกันเลย
เนี่ย
<laughs> ยอ
หยอกข้อมึงบ่โอ้ย เงินคักเงินแน่
ยอหน่อยปุ้ย
โอ้ยเสียมกระเบาเนาะ เสียมกระเบา
เฮาอวยออกแล้วจ้ะ พากันตายแดดพากันห่อน ได้อยู่ข้อ ไปลวกอยู่จ้ะ มันหัวแต่ออกเนาะหัวแต่เริ่มออกมันดอกน้อยๆลังอันมันก็บ่ทันได้พ่นขึ้นจ้ะ ลังอันเฮาก็บ่เอา นี่อันนี้น่านั่งเอาดอกอันนี้ไปแกงใส่หน่อไม้ เพิ่นอีหยัง อีหลอกอีหลอก อีหลอกงามอ่ะ กำลังงามอ่อนๆซ้ำนี่เห็นเขาเจ้าดึงเอาแก่ๆแก่ๆบ่แซ่บเนาะมันแข็ง
เดี๋ยวก่อน
อ่ะอยู่กลับบ้านแล้วจ้ะ เอาละเด้อบัดนี้ขอบคุณหลายๆจ้ะ พามาหาดอกกระเจียวไปลวกกินกับป่นจ้ะกับป่นกับแก้ว รับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณ สำหรับการเขามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะ ฝากคลิปใหม่น้ำเด้อจ้ะฝากกดติดตามให้น้ำเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า